สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี เราก็ได้ฟังนิทานอีสปมาหลายเรื่องแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฟังถึงต้นกำเนิดนิทานอีสปกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวและที่มาของนิทานอีสป เนื่องจากอีสปมีชีวิตอยู่เมื่อหลายพันปีล่วงมาแล้ว จึงยากที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับประวัติของอีสปที่ถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วน อย่างไรก็ตาม แม้จะมีข้อมูลอยู่หลายกระแส แต่นักค้นคว้าประวัติส่วนใหญ่ของอีสปก็เห็นพ้องต้องกันว่า ข้อมูลต่อไปนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของอีสปที่ถูกต้องมากที่สุด อีสปนะคะเป็นทาสชาวกรีกคนหนึ่ง ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลา 560 ปี ถึง 620 ปีก่อนคริสตศักราช หรือ 208 ปีก่อนพุทธศักราช นับเวลาถึงปัจจุบันได้ 2,755 ปีถึง 2,815 ปีเลยทีเดียวค่ะ อีสปนะคะอาศัยอยู่ที่เมืองซาดิส บนเกาะซามอสของประเทศกรีก เกาะนี้นะคะตั้งอยู่ที่นอกชายฝั่งของประเทศตุรกีในปัจจุบัน ในสมัยกรีกโบราณ ชายฝั่งทะเลทั้งหมดของประเทศตุรกีก็มีชาวกรีกอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเลยค่ะ อีสปเป็นคนพิการขี้เหร่ แต่เขามีจิตใจที่งดงาม ซึ่งตรงกันข้ามกับลักษณะภายนอก เริ่มแรกนั้นอีสปมาจากเทรส ซึ่งเป็นนครรัฐแห่งหนึ่งในสมัยโบราณ ปัจจุบันเทรสเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของกรีกและบัลแกเรีย อีสปไปทำงานเป็นทาสที่เกาะซามอส กับนายทาสที่ชื่อเอียดมอส ในระหว่างที่เป็นทาส อีสปได้นำชื่อเสียงมาสู่ตนเองและนายของเขา ด้วยการเป็นนักเล่านิทานผู้มีความสามารถ จนเป็นที่รู้จักกันดีในท้องถิ่นนั้น ในที่สุด อีสปก็ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาส เนื่องจากความเป็นผู้มีไหวพริบและสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขานั่นเอง เมื่ออีสปได้รับอิสรภาพนั้น เขามีชื่อเสียงโด่งดังในการเล่านิทานมาก จนได้รับเชื้อเชิญให้ไปทำงานอยู่ในราชสำนักของกษัตริย์เคซุส ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรลิเดียของเอเชียไมเนอร์ ขณะนั้น ราชสำนักแห่งนี้มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ฉลาดรอบรู้อยู่แล้วหลายท่าน เช่น โซลอนแห่งกรุงเอเธน และเทลีส แห่งมิเลทัสเป็นต้น ในไม่ช้ากษัตริย์เคซุสก็ทรงโปรดปรานอดีตทาสผู้นี้อย่างรวดเร็ว และทรงพอพระทัยในสติปัญญาอันเฉียบแหลม และไหวพริบตามธรรมชาติของเขา อีสปสามารถถวายทั้งความสนุกสนานและแง่คิดในด้านต่างๆให้แก่พระองค์ ทำให้ทรงเรียนรู้ความจริงหลายอย่างเกี่ยวกับการบ้านการเมืองของพระองค์จากการฟังนิทานของอีสปมากกว่าจากการสนทนากับนักปราชญ์ประจำราชสำนักคนอื่นๆ ขณะนั้นกษัตริย์เคลซุสทรงเป็นประมุขแห่งรัฐเล็กๆทั้งหลายของกรีกด้วย พระองค์ทรงส่งอีสปให้ปฏิบัติหน้าที่ราชทูตยังเมืองหลวงของนครรัฐเหล่านี้ อีสปใช้นิทานของเขาทำให้เกิดความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวอย่างชาญฉลาดที่เมืองโครินธ์ อีสปใช้นิทานของเขาเป็นสื่อตักเตือนชาวเมืองถึงภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการใช้กฎหมู่ที่กรุงเอเธน เขาใช้นิทานเรื่องกบเลือกนายเป็นสื่อชักชวนให้ชาวเมืองเลื่อมใสในการปกครองของปีซัสเตตัสเป็นผลสำเร็จ น้องๆคนไหนนะคะยังไม่ฟังนิทานเรื่องกบเลือกนาย อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ อวสานของชีวิตอีสปก็มาถึง เมื่อกษัตริย์เคลซุสส่งเขาไปปฏิบัติหน้าที่ราชทูตที่เมืองเดฟิน ณ เมืองนี้อีสปเล่านิทานโดยใช้สัตว์เป็นสัญญาณบอกความจริงเกี่ยวกับความอยุติธรรมทางการเมืองให้ชาวเมืองรู้ การกระทำของเขาได้จุดไฟแห่งความโกรธแค้น ให้ไหม้โหมกระหน่ำหัวใจของนักการเมืองของเมืองเดฟินเป็นอย่างมาก นักการเมืองเหล่านี้จึงคิดแก้แค้นอีสปโดยการแอบเอาขันทองศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารเทพอพอลโล ไปใส่ไว้ในกระเป๋าสัมภาระของอีสปแล้วกล่าวหาว่าเขาเป็นขโมย ในที่สุดอีสปจึงถูกตั้งข้อหาว่า กระทำการลบหลู่และทำลายชาวเดฟินอย่างร้ายแรง อีกทั้งเป็นคนป่าเถื่อนและดุร้าย อีสปถูกตัดสินประหารชีวิตโดยถูกโยนลงจากหน้าผาสูงจนถึงแก่ความตายไปอย่างน่าเสียดายในที่สุด การสร้างแนวคิดการอบรมสั่งสอนให้คนมีความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งในสมัยเมื่อ 3,000 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่าย และนอกจากคนในสมัยนั้นยังมองโลกไม่กว้าง ไม่มีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วการที่จะตั้งตัวเป็นผู้รู้หรือที่เรียกกันว่าเป็นนักปราชญ์นั้น มีโทษอย่างร้ายแรงทีเดียว เพราะในสมัยนั้นผู้ที่จะเป็นผู้รู้ได้จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในศาสนาเท่านั้น หากคนนอกวัดแสดงตัวเป็นผู้รู้ โอกาสที่จะถูกผู้นำศาสนากล่าวหาเอาได้ว่าเป็นพวกพ่อมดหมอผี ซึ่งมีโทษถึงตายทีเดียว จะเป็นด้วยเจตนาที่อีสปสร้างเรื่องราว เพื่อสั่งสอนให้คนทำความดี รู้จักตัวเอง มีคุณธรรม แต่เขารู้ว่า เขาจะทำอย่างตรงๆไม่ได้ เพราะจะมีภัยมาถึงตัว เขาจึงผูกเรื่องเพื่อสั่งสอนของเขาออกเป็นเรื่องราว และใช้ตัวแสดงในเรื่องราวของเขาเป็นสัตว์ชนิดต่างๆเป็นส่วนใหญ่ เพื่อให้คนฟังเข้าใจว่า เป็นเรื่องเล่าขานกันเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับการสั่งสอนใคร ด้วยเหตุผลนี้เอง การเล่าเรื่องของอีสปจึงไม่มีใครคิดว่าเขากำลังสั่งสอนให้คนอยู่ในศีลธรรม แต่ทุกคนฟังเรื่องราวของเขา เพราะความสนุกสนาน เรื่องราวของเขาจึงถูกเรียกขานกันในนามว่า นิทาน นิทานของอีสปได้รับความนิยมมากจากคนฟัง ชีวิตของเขาจึงทำงานด้วยการเล่านิทานเป็นกิจวัตร จนทำให้ทุกคนในท้องถิ่นที่เขาอยู่ รู้จักเขาเป็นอย่างดี และทุกคนต่างก็อยากฟังนิทานของเขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ ชีวิตของอีสปจบสิ้นลงอย่างน่าเสียดายแค่ตรงนั้น แต่นิทานของอีสปยังถูกกล่าวขานกันในหมู่ของผู้คนที่กระจายเพิ่มขึ้น จากปากหนึ่งไปสู่ปากหนึ่ง นิทานอีสปจึงไม่ตายไปพร้อมกับตัวของอีสปด้วย หลังจากที่อีสปตายไปได้ไม่นาน ชาวเอเธนผู้หนึ่ง ชื่อลีซิฟัส ก็ได้ปั้นรูปปั้นของอีสปตั้งไว้ข้างหน้าอนุสาวรีย์ยอดนักปราชญ์ทั้ง 7 ของชาวเอเธน ซึ่งถือได้ว่าอีสปได้รับการยกย่องเทียบเท่ากับยอดนักปราชญ์ผู้โด่งดังของชาวเอเธนในยุคนั้นทีเดียว นิทานอีสปได้รับเผยแผ่เรื่อยมาตลอดชั่วระยะเวลา 3,000 ปี ผู้อพยพที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งจนจำนิทานของอีสปไปเล่าขาน เรื่องราวเหล่านั้นจึงกระจายไปทั่วโลกและทุกมุมโลก ทุกคนเมื่อได้ฟังนิทานของอีสปแล้ว พวกเขาเกิดความรู้สึกสำนึกที่ดี ได้รับบทเรียน ได้รับรู้สิ่งที่ดีงาม และความชั่วร้ายไปพร้อมๆกับความสนุกสนาน นิทานของอีสปจึงกลายเป็นนิทานอมตะที่ไม่มีวันตายไปจากโลกนี้ แทบจะบอกได้เลยว่า นิทานอีสปนั้นมีอยู่ในทุกประเทศ ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ก็ว่าได้ อีสปทาสชาวกรีกนักเล่านิทานอัจฉริยะของโลก และบทบาทของนิทานอีสปนับตั้งแต่อดีตกาลจวบจนปัจจุบัน ย่อมเป็นสิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของนิทานอีสปที่มีต่อมวลมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับต้นกำเนิดนิทานอีสป น้องๆคนไหนนะคะ อยากฟังต้นกำเนิดอะไรหรือว่าอยากฟังนิทานอีสปเรื่องไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย